ตายเลยวเนี่ยไม่ได้กลัวนะมีน่งหัวแดงน่งหมดแงเ็วไปร้อน้อร้อมาห่นีอะไรไอุ่นีอะไรวะ À? À? nhiều à? là... tui... rồi đấy à, nhiều rồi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 , nhiều นั S <S ่งๆนั่งๆนั่งเลยครับพี่น้องทุกคนถอยหลังหมดอ่ะไม่หลังไเป้้สามแม่ให่น้องยากคุยแล้วว่าให้สาดกับฟ้าปีตาไม่ได้พี่ขอออกเลยพี่ขอเลยอเลอจง แต่ทานหมาไงโดนไปห้าหกครั้ได้วยเมา ไอยดังหลังหอไปอไปหอยดังหลังดังังก็รูน้ำ <elim> <met ers begun>